อ่ะเริ่ม สารวัตรบอลครับทำไมถึงต้องกวาดล้างกลุ่ม คนต่างด้าวครับ
ก็สภ.เมืองเชียงใหม่นะครับ ได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับเมืองเชียงใหม่ ให้ ดำเนินการนะครับ ระดมปิดล้อมนะครับปิดล้อมตรวจค้นรวมถึงจับกุมนะครับ กลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มแก๊งต่างๆนะครับที่มักจะมารวมตัวกันนะตามสถานที่ท่องเที่ยว สำคัญของเชียงใหม่หรือว่าเป็นแลนด์มาร์กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริเวณสะพานเหล็ก ลานประตูท่าแพรวมถึงตลาดวโรรสนะครับซึ่งก็ได้รับคำร้องเรียนแล้วก็ จากพี่น้องประชาชนนะครับว่ารู้สึกหวาดกลัวนะครับและรู้สึกว่า ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงที่กำลังจะเข้าสู่เทศกาล ลอยกระทงหรือว่าในช่วงที่จะเป็นช่วงไฮซีซั่นเนี่ยมักจะมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับมารวมตัวกันแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันโดยการจับกลุ่ม อยู่นั่งเดินไปเดินมาบริเวณที่กล่าวมาแล้วหรือว่าการขับมอเตอร์ไซค์นะครับการขับมอเตอร์ไซค์ตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ ส่งผลให้เกิดความหวาดกลัวกับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่รวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับเราจึง ปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ ผลการปฏิบัตินะครับก็สามารถจับกุมนะครับก็สามารถจับกุมควบคุมตัวนะครับกลุ่มวัยรุ่นได้ทั้งหมด26คนนะครับทั้ง26คนเนี่ยเป็นบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้ทั้งหมด14คันนะครับในขณะในระหว่างที่ กลุ่มเหล่านี้นะฮะกำลังอยู่ รวมตัวกันอยู่บริเวณเชิงสะพานเหล็กนะครับเชิงสะพานเหล็กฝั่งตะวันออกนะฮะแล้วก็กำลังจะขับรถออกจากบริเวณดังกล่าวเคลื่อนมาสู่ บริเวณลานประตูท่าแพนะฮะกำลังรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับก็พี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวก็ หวาดกลัวนะครับว่าเกรงว่าตัวเองจะไม่มีความปลอดภัย นะครับเราก็จึงเข้าปฏิบัติการนะครับ ก็แยกได้เป็น3กรณีนะครับก็คือจัดทำเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็จับกุมในข้อหา เป็นบุคคลต่างด้าว หลบหนีเข้ามาแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่รับอนุญาตนะครับแล้วก็ ออกนอกพื้นที่นะครับออกนอกพื้นที่ที่ตัวเองได้รับอนุญาตนะโดยไม่รับอนุญาต นะครับ
แล้วจากนี้ไปนี่จะมีการปฏิบัติการเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ เราจะทำกันอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับก็เป็นการ กดดันนะครับ อีกทางหนึ่งก็เป็นการกดดันไม่ให้กลุ่มเหล่านี้นะฮะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มแก๊งนะครับก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงบางครั้งก็ ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับ มีได้รับบาดเจ็บจนถึง เกือบเสียชีวิตหรือที่เสียชีวิตก็มีนะครับ ก็เราก็ทำการปฏิบัติการเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะกดดันไม่ให้กลุ่มต่างๆ เหล่านี้รวมตัวกันมาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทหรือ เกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวนะฮะ